คืออะไรเรามาทดลองอะไรครับ เป็นชุดทดลองของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนให้มา ตัวนี้เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะครับ
เบกกิ้งโซดา
อ่า เบกกิ้งโซดาแล้วเราใส่ไปในนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือน้ำส้มสายชูนะคะท่านผู้ชม เราจะเอาเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปในลูกโป่งเลย ใส่ไป พูใส่
ยืนเอ๋ออยู่
อืม
แล้วเราจะยืนเอ๋ออยู่ทำไม
เราก็เขย่าเขย่ามันนิดนึง อ่ะ ลงไปหมดละ เราก็ตักเบกกิ้งโซดาใส่แล้วเทน้ำส้มสายชูลงไปในขวดพลาสติก อ่ะ อยู่ในขวดแล้ว แล้วนำลูกโป่ง เบกกิ้งโซดาที่มีฝาครอบ เออ มันจะอันนี้อยู่แป๊บหนึ่ง กำลังทดลองวิทยาศาสตร์อยู่อีก
หนึ่งช้อนโต๊ะ
เดี๋ยวเขาให้เอาลูกโป่งใส่ในนี้เหรอครับ ปึ๊บ เอา เอาอันนี้ใส่ตรงนี้ ฝาขวด
เอฟ
ชุบ
เลย
ใช่ไหมครับ
เอฟเลย
อ่ะ พูค่อยๆเอาเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปใน
โอเค
ในน้ำส้มสายชู ค่อยๆเทนะครับ อืม ค่อยๆจับขึ้นมา
เทลงไปหมดเลย
อืม
แบบเทลงไปหมดเลยเหรอ
ค่อยๆครับ ทีละนิด พองไหม โอ้
พัง
พองเลย พองแล้ว อืม
มันจะลอยไหม มันจะลอยไหมมี
ไม่ลอยครับ
มันจะไม่ระเบิดเหรอ
ไม่ครับ อืม มันมีอากาศ มันทำให้เกิดฟอง เหมือนโซดาเลย อ่ะ ชิง เป็นไงการทดลองเป็นยังไงบ้างบอกท่านผู้ชม ชอบไหมครับบอกคุณครู
ชอบไหมครับ
ชอบ ชอบไหม ดีไหมบอกครูแก้ว ครูแก้วค่ะ
ดีไหมครับ
ครับ
ไม่ถูกเลย
แล้วให้ทำอะไรต่อ
เด็กน้อง
นี่ของภูภูมินะคะ อีกอู้ลอยไปแล้ว ลงมันหกนะ มันเป็นน้ำส้ม